สวัสดีค่ะ อาทิตย์นี้ก็เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยเหมือนเดิม เป็นยำเต้าเจี้ยว นะคะ ยำเต้าเจี้ยวตำราพี่แป๊วนะ อ่าแต่ไม่ได้ห้ามลอกเลียนแบบ ตั้งใจให้เลียนแบบนะคะ เราจะใช้อะไรอ้าวสิ่งแรกเลยนะ เราจะใช้เต้าเจี้ยว ช่วยกันไปซื้อเต้าเจี้ยวของ เอ เอส ที วี นะ เครื่องปรุงมีอะไรตอนนี้มันเป็นหน้าร้อนใช่ไหม เรามีมะม่วงดิบใช่ป่ะเปรี้ยวๆแล้วมะนาวมันแพง มะนาวแพงโคตรๆเลยลูกแค่นี้ตั้งแปดบาท นะอ้าวไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยลูกละแปดบาทนะ รู้เปล่า แล้วก็เราจะมีเห็ดฟาง เห็ดฟางนี่รับประทานดิบได้ อย่าไปแช่น้ำนะคะ แค่ล้างล้างใต้น้ำเฉยๆ เอาขี้ดินออก แล้วก็เลาะๆเอาพวกนี้ออกนะ แล้วก็มีกระเทียม กระเทียมเนี่ยเป็นกระเทียมจีนนะ กลีบใหญ่ๆอย่างนี้นะ แล้วเราก็จะมาหั่นบางๆ อย่างนี้ เราจะได้ไม่ท้องเสียเพราะเราใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็มีหัวหอมแดง แล้วก็มีขิงซอยเล็กๆนะ มีพริกขี้หนู มีน้ำตาลปี๊บ มีมะนาว มะนาวนิดหน่อย เราอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่เราคงต้องใช้นิดหน่อย อ่า เพราะว่าในธรรมชาติของเต้าเจี้ยวมันจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ เราก็จะใช้มะม่วงสับนี้ใส่ลงไปด้วย มันก็จะแซ่บดีนะ เราต้องมีผักเยอะๆ ผักดิบ เพราะว่ามันเป็นฤดูที่ เราต้องทานผักเยอะๆ เพื่อระบายความร้อนในร่างกาย แล้วผักดิบเนี่ยมันจะช่วยโดยเฉพาะพวกแตงกวาพวกอะไรพวกเนี้ยมันเป็นฤทธิ์เย็นนะ ทานมะเขือทานอะไรพวกเนี้ยนะ อะไรที่เป็นของดิบเนี่ยทานได้หมดเลยนะ เขาไม่ทานกับผักต้มนะคะ โปรดทราบ เห็นว่าเฮ้ยทำไมไม่ให้กินกับผักต้ม มันกินไม่อร่อย มันไม่ใช่น้ำพริกนะ อันนี้มันเป็นยำ เพราะนั้นมันต้องเป็นผักสด เราทำยังไง เราเอาเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวเนี่ย ไม่ต้องไปสับไม่ต้องไปอะไรมันนะคะ คือให้มันมีน้ำน้ำอะไรของมันอยู่อย่างเงี้ยนะ เราก็จะทำพอประมาณ เพราะว่า เราก็จะแบ่งปันให้ ชาวบ้านรับประทาน ใส่มะนาวลงไปหน่อยนึงก่อน คนให้ทั่วๆกัน ในนี้พี่แป๊วไม่รู้ว่ามันหวานแค่ไหนเดี๋ยวแตะก่อน มันเค็มอย่างเดียว อ่า ในนี้มีน้ำมะนาว กับน้ำตาลปี๊บที่พี่แป๊วละลายไว้นะ เราก็จะใส่ลงไป อันนี้ไม่มีน้ำปลานะคะ เป็นมะนาวกับน้ำตาลเฉยๆ น้ำตาลปี๊บ เพราะน้ำตาลเนี่ยมันเราไม่สามารถใส่ลงไปในนั้น มันจะไม่ละลาย เราต้องเตรียมละลายมันไว้ก่อนนะ เราจะชิมดูอีกที ว่ามัน โอเค มัน มัน มันเริ่มรสหวานละนะ เราก็ จัดการมัน แล้วอันนี้เราก็จะใส่ เราจะ ทำอะไร ตอนนี้ที่ยังไม่ได้หั่นเห็ดไว้เนี่ย เพราะว่าต้องการจะหั่นให้ดูว่าเราจะหั่นยังไงนะคะ ถ้าลูกมันใหญ่อย่างนี้นะ โปรดทราบผ่าครึ่งมันก่อน แล้วเราก็ซอย ซอยอย่างนี้นะ เราไม่เอาไปลวกนะคะ เพราะว่าเห็ดนี้ทานดิบได้นะ เวลาเราทานสลัดยังใส่ได้เลย ทานกับเป็นสลัดได้ โอเค หรือถ้าหากว่าเราจะอยากซ่า อยากจะเป็นไฮโซ เราอาจจะใส่กุ้งแชบ๊วยต้มลงไปด้วยก็ได้ แต่ในรายการนี้เราไม่ต้องการกินกุ้งแชบ๊วย เราต้องการกินเต้าเจี้ยวกับผัก ใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะใส่ก็ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือเอากุ้งแชบ๊วยมาต้มกุ้งอะไรก็ได้นะ ตอนนี้เราก็จะเอาเห็ดใส่ลงไป หืม อันนี้เราจะทานกับข้าว กับผัก เราไม่ใช่เอามาจิ้มเล่นนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ แล้วเราก็จะหั่นพริกขี้หนู เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามสบาย อ่าโอเค เราสมมุติว่าเราพอแค่นี้นะคะ เราจะใส่ไปนะ แล้วเราก็จะเอากระเทียมที่เรา กระเทียมจีนเนี่ย เราซอย บางๆ เป็นแว่นๆอย่างนี้นะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย หกเจ็ดกลีบอะไรใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะเอาขิงแก่นะ ไม่ใช่ขิงอ่อนนะ กับหัวหอมแดง ที่เราซอยๆไว้เนี่ย ใส่ลงไป แล้วเราก็จะคลุกมันให้ทั่ว ส่วนไอ้นอกจากผักแหนมแล้วเนี่ยคุณอยากจะทานกับปลาสลิดคุณอยากจะทานกับ อ่ากุ้งคุณอยากจะทานกับอะไรก็เอามาแหนม มันจะเหมือน น้ำพริกชนิดหนึ่งอะนะมันไม่ใช่ เห็นไหม เราก็จะได้หน้าตายำเป็นอย่างนี้แต่เราผักชีเราหายไปเดี๋ยวเราไปตามหาผักชีโปรดิวเซอร์ไปเอาผักชีมา อ่าเอามา เราก็จะหั่นผักชี เราไม่ใส่ผักชีลาวผักชีฝรั่งผักชีนู่นผักชีนี่นะเราใส่ผักชีชนิดนี้ ชนิดเดียว แล้วเดี๋ยวเราจะชิมอีกที โอเค เราก็คนให้ทั่ว มันก็จะออกแนวยำยำผ้าพล่าออก ประมาณทานกับผัก เห็นไหม หน้าตามันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ถ้าเราชอบเห็ดเยอะกว่านี้เราก็ใส่เพิ่มไปได้นะคะ อันนี้ก็เป็นมังสวิรัติได้เพราะเราจะทานกับผักเท่านั้น โอเคไหมซึ่งมันเหมาะกับหน้าร้อนนะความจริงหน้าร้อนเนี่ยเราไม่ควรจะทานเนื้อสัตว์เยอะเพราะว่าเนื้อสัตว์มันทำให้เราร้อนมากขึ้นเพราะว่ามันมีโปรตีนเยอะมากเกินไปนะเราก็ทานแบบนี้เราใส่น้ำน้ำมะนาวเพิ่มโอ้เราลืมไปเราไม่ต้องใส่นี่เราใส่มะม่วง ฮะ พอใส่มะม่วงสับลงไป นะ เราก็ได้ เต้าเจี้ยวยำ กับมะม่วง เปรี้ยวๆใส่มะนาวด้วยนะคะแล้วก็ใส่มะม่วงด้วยเพราะว่ามะม่วงมันจะไม่มันจะไม่มีน้ำออกมาทำให้น้ำยำออกรสเปรี้ยว ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเราก็ได้ เราก็จะทำความสะอาด อ่า อันนี้น่าจะง่ายนะ ไม่น่าจะยาก จำเครื่องปรุงไว้ ช่วงนี้พี่เป๊าจะคือถูกเรียกร้องว่าให้ทำเมนูอาหารไทยเยอะๆนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่สามารถที่จะไปซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารอิตาเลียนได้ เขาก็ไปลองทำดูหลายอย่างที่พี่แป๊วสอนแล้วแล้วทุกคนก็ชอบมากแล้วก็เวลาใครที่เป็นพันธมิตรเห็นพี่แป๊วก็จะจำได้ก็จะวิ่งเข้ามาหาจะวิ่งเข้ามาหาแล้วก็บอกโอ้ยหนูลองทำอันนี้หนูทำไอ้นี่อันนี้ไอ้นั่นนั่นไม่เคยรู้เลยว่าผัดพริกขิงน้ำพริกต้องไม่หนูเคยไปซื้อแต่เครื่องแกงมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เคยรู้ว่าไอ้น้ำพริกพริกขิงที่ผัดพริกขิงจริงๆเนี่ยเขาทำยังไงเราก็ ดีใจ พี่แป๊วก็ดีใจว่าเฮ้ยเราสิ่งที่เราสอนไปแล้วคนทำได้อย่างเราเคยสอนทำเออยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาอยากให้สอนก็คือแกงส้ม แล้วก็ต้มจับฉ่าย ที่อร่อยนะ ก็ นี่ไง ยำเต้าเจี้ยวใส่มะม่วงทานกับผัก ผักเนี่ยต้องเป็นผักดิบนะ เพราะว่าของพวกนี้ต้องทานกับผักดิบถ้าเราทานกับเราจะทำสมมุติว่าเราไม่มีเครื่องทำเราก็ทำไข่เจียวก็ได้ ใช่ป่ะไข่เจียวสวยๆหนึ่งจานถ้าย้ายมันหรูก็ไปซื้อปูมาใส่มันก็จะกลายเป็นไข่เจียว ปู แล้วก็ทานกับเต้าเจี้ยวยำ ใช่ไหมคะ ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ